ตำนานเกี่ยวกับผีหลวงพระสยามเทวาธิราช เป็นเรื่องที่ได้รับการเล่าขานมาจากยุคสมัยโบราณของประเทศไทย เรื่องนี้มักจะถูกเล่าขานกันในคืนที่มืดมิด ท่ามกลางไฟตะเกียงที่ส่องแสงแวววาว เรื่องราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงโทษจากเทพเจ้า ผู้ซึ่งมีอำนาจยิ่งใหญ่ที่คอยปกปักรักษาแผ่นดินไทย และประชาชนจากภัยต่างๆ ที่เกิดจากการทำผิดศีลธรรม และความไม่ยุติธรรมในสังคม ในสมัยก่อน มีหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในเขตป่าลึกแห่งหนึ่ง ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นอยู่กันอย่างสงบสุข ทำนา ทำไร่ และดูแลกันไปตามธรรมเนียมดั้งเดิม แต่แล้ววันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นในหมู่บ้านนี้ ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อทวน ได้กระทำการผิดศีลธรรม เขาขโมยทรัพย์สินของชาวบ้าน และขายมันไปเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง เขาคิดว่าไม่มีใครจะรู้ และไม่เคยรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำ ทว่าท่ามกลางความมืดมิดในคืนนั้น มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น เมื่อทวนกลับมายังบ้านหลังจากการกระทำชั่วร้ายของเขา เขาเห็นเงาของคนหนึ่งยืนอยู่ในมุมมืดของบ้าน ทวนรู้สึกหนาวสั่นขึ้นในใจ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ และเดินเข้าไปในบ้านอย่างปกติ ทว่าเงานั้นกลับค่อยๆเดินตามเขาเข้ามาด้วยการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนมนุษย์ มันเป็นเงาของชายที่สวมชุดขาวเหมือนพระสงฆ์ แต่มันกลับทำให้ทวนรู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อทวนหันกลับไป เขาเห็นชายคนที่แต่งกายเหมือนพระสงฆ์นั้นมองมาที่เขา ด้วยแววตาที่ลึกลับและลึกซึ้ง ชายคนนั้นพูดขึ้นเสียงเบาๆว่า เจ้าได้กระทำความผิดครั้งใหญ่ ทันทีที่ทวนได้ยินคำนี้ ความรู้สึกหนาวสั่นไหวเข้ามาในร่างกายของเขา เขารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น หายใจไม่ออก ผีหลวงพระสยามเทวาธิราช ผู้ปกป้องแผ่นดิน ได้มาปรากฏตัวเพื่อเตือน ให้เขารับผลจากการกระทำที่เขาทำลงไป ชายที่แต่งตัวเหมือนพระสงฆ์ยืนอยู่ตรงนั้น ทวนรู้สึกว่าหายใจไม่ออก ร่างกายของเขาตัวแข็งทื่อไปหมด เขาพยายามหันหลังวิ่งหนี แต่ไม่สามารถขยับได้เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเขาไว้ ผีหลวงพระสยามเทวาธิราช เริ่มเดินเข้ามาหาเขาช้าๆ แล้วพูดว่า เจ้าได้กระทำการขโมยทรัพย์สินของคนอื่น และได้ล่วงล้ำศีลธรรม เจ้าจะต้องรับผลจากการกระทำของเจ้า เจ้าจะต้องรับโทษ ทันใดนั้นเสียงของผีหลวงพระสยามเทวาธิราช ก็เปลี่ยนไปเหมือนเสียงฟ้าคำรามดังสนั่น ทวนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน และในขณะที่เขายืนตัวแข็งทื่อไม่สามารถขยับไปไหนได้ เขาเห็นแสงสว่างล้อมรอบตัวผีหลวง ทุกอย่างในบ้านรอบตัวเขากลับเงียบสงัด ราวกับไม่มีอะไรเหลืออยู่ ท่านผีหลวงยื่นมือออกไปข้างหน้า และฟาดลงบนทวนด้วยมือที่เปล่งประกายราวกับมีพลังจากฟ้า ผีหลวงพระสยามเทวาธิราชพูดขึ้นว่า เจ้าต้องรับผลจากการกระทำของเจ้า อย่างที่ไม่มีใครได้สัมผัสมาก่อน เจ้าจะได้รู้จักกับความทุกข์ที่ไม่มีวันจบสิ้น ทันใดนั้น ทวนรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงออกจากร่างกาย เสียงของผีหลวงพระสยามเทวาธิราชดังขึ้นในหัวของเขา พร้อมกับการทรมานทางจิตใจ ที่ทำให้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังจะสลายไปในอากาศ หลังจากนั้นไม่นาน ทวนก็ได้รับผลจากการกระทำของเขา ทวนถูกต้องคำสาปให้ต้องอยู่ในสภาพที่ทรมาน ไม่มีวันได้รับการปลดปล่อย การกระทำของเขาจะต้องได้รับการลงโทษจากผีหลวงพระสยามเทวาธิราช ตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อเรื่องนี้ถูกเล่าขานออกไป หมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระสยามเทวาธิราช และความจริงที่ว่า ผีหลวงไม่ได้เป็นแค่ผีที่มาทำลายชีวิต แต่เป็นการส่งข้อความเตือนภัยถึงการกระทำที่ผิด และผลของมันที่ต้องรับ ในคืนนั้น ชาวบ้านได้ยินเสียงแปลกๆ ดังกึกก้องจากป่าห่างไกล เหมือนเสียงของผีหลวงพระสยามเทวาธิราช ที่กำลังสั่งสอนผู้กระทำผิดอยู่ ตำนานผีหลวงพระสยามเทวาธิราชจึงไม่ใช่แค่เรื่องของผีที่น่ากลัว แต่ยังเป็นการเตือนให้ทุกคนในสังคม รู้จักความยุติธรรม และอย่าคิดว่าการทำผิดจะไม่มีผล เพราะในที่สุดแล้ว ทุกการกระทำจะได้รับผลตามที่มันควรจะเป็น เรื่องนี้เป็นตำนานที่สื่อถึงความยุติธรรมและการปกป้องประเทศจากการกระทำผิด ถ้าไม่อยากเจอผีหลวง อย่าทำผิดศีลธรรม และอย่าไปละเมิดกฎของสังคมนะคะ แน่นอนครับ ผมจะเล่าต่อให้ฟังนะครับ หลังจากที่ทวนถูกลงโทษจากผีหลวงพระสยามเทวาธิราชไปแล้ว เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันในหมู่บ้าน และถึงแม้ว่าทวนจะไม่มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่คำเตือนจากผีหลวงกลับยังคงมีผลอยู่ในใจของทุกคนในหมู่บ้านนั้น ในช่วงกลางคืนหลังจากที่ทวนได้รับการลงโทษ ชาวบ้านเริ่มพบเห็นสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในความมืด เหมือนมีใครสั่งสอนพวกเขาอยู่ หรือลมหายใจที่เย็นเยือกพัดมาจากป่าลึก และบางคนถึงกับได้ยินเสียงของผีหลวงพระสยามเทวาธิราชทุกราตรี อย่าทำผิด อย่าทำสิ่งที่ไม่ดี ทุกการกระทำต้องได้รับผล เสียงนั้นชวนให้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัวและระมัดระวังตัว ทุกครั้งที่ความชั่วร้ายหรือการกระทำผิดเกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้น ผีหลวงพระสยามเทวาธิราชจะมาปรากฏตัวในยามราตรี เขาจะเดินผ่านหมู่บ้าน คำสาปและบทเรียนจากพระองค์จะคอยเตือนทุกคนที่ลืมตน และหากใครละเมิดกฎอีกครั้ง เขาจะต้องเผชิญหน้ากับการลงโทษที่ไม่สามารถหนีไปได้ วันหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อบุญเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน หลังจากที่เขาได้ยินเรื่องราวของผีหลวงพระสยามเทวาธิราช ชายหนุ่มได้ยินเรื่องเล่าที่น่าสนใจ และตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับผีหลวงเอง ด้วยความท้าทาย เขาตัดสินใจไปเดินในป่าในคืนที่มืดที่สุด ในคืนหนึ่งที่ไม่มีแสงจันทร์ บุญเดินลึกเข้าไปในป่าไปตามทางที่เก่าแก่และมืดทึบ เขาเดินตามเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ จนพบต้นไม้ใหญ่ที่มีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างแปลกประหลาด ชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความสงสัย ยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ ทันใดนั้น เสียงที่มาจากในความมืดก็เริ่มดังขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าไม่กลัวหรือ บุญหายใจไม่ออก มือเขากำค้างอยู่ที่มีไดมีดที่ถืออยู่ในมือ แต่เขาก็ยังคงยืนอยู่ที่นั่นอย่างมั่นคง และถามกลับไปเสียงสั่นว่า ท่านคือใคร แล้วเสียงที่ดังขึ้นก็เงียบลงไป แต่บรรยากาศรอบๆกลับเย็นเยือกจนเขารู้สึกไม่สบายตัว เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้ๆหูเขาอย่างชัดเจน ขอให้เจ้าระวัง ความชั่วร้ายที่เจ้ากำลังคิดจะทำ เสียงนั้นจากผีหลวงพระสยามเทวาธิราช กลับทำให้บุญรู้สึกถึงความเคารพในความยุติธรรม และพลังแห่งเทพเจ้า พระองค์ไม่ได้มาเพื่อหวังทำร้าย แต่เพื่อเตือนให้เข้าใจถึงผลของการกระทำในชีวิต หลังจากคืนที่บุญได้รับคำเตือนจากผีหลวงพระสยามเทวาธิราช เขากลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง เขาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือหมู่บ้าน และบำเพ็ญตนในทางที่ดี เขาทำงานหนักเพื่อรักษาความสงบสุขในหมู่บ้าน และไม่เคยคิดที่จะทำผิดอีกต่อไป ความเชื่อเกี่ยวกับผีหลวงพระสยามเทวาธิราชไม่เคยหายไปจากหมู่บ้าน ทุกคนยังนึกถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น และความยุติธรรมของเทพเจ้าที่มองไม่เห็น ทำให้พวกเขาตระหนักถึงการกระทำของตนเองมากยิ่งขึ้น คำเตือนจากผีหลวงได้กลายเป็นคำสอนที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังมีคนในหมู่บ้านที่พูดถึงการลงโทษที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากทำผิดและไม่ยึดมั่นในความยุติธรรม เสียงกระซิบของผีหลวงยังคงดังอยู่ในใจของผู้ที่เคารพในความยุติธรรม อย่าทำผิด เพราะผลที่ตามมานั้นอาจจะรุนแรงกว่าที่คุณคิด